การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลจอมพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลจอมพระ ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนอนุบาลจอมพระ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ เก้าสิบเอ็ด ตารางวา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
สีประจำโรงเรียน สีชมพู หมายถึงมิตรภาพความรักของทุกคน เป็นพลังในการพัฒนาการศึกษา สีฟ้า หมายถึงความร่าเริงสดใส สว่างไสว รุ่งโรจน์ และโอบอ้อมอารี ตราประจำโรงเรียนอนุบาลจอมพระ เป็นรูปอักษรอสามเหลี่ยม มีดอกบัวอยู่ตรงกลางอักษร มีความหมายว่า ดอกบัวสีชมพู เป็นดอกไม้ที่สูงค่า นำมาบูชาพระพุทธเจ้า ในครั้งพุทธกาล จนปัจจุบัน ซึ่งเปรียบเทียบได้กับเด็กซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่า อักษรอ หมายถึงโรงเรียนอนุบาล ที่ช่วยกันดูแลอุ้มชูเด็กนักเรียนที่มีค่านั้นให้ก้าวหน้าต่อไป ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ
คำขวัญประจำโรงเรียน รักเรียน รักสะอาด มารยาทงาม วิสัยทัศน์โรงเรียนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลจอมพระ เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ รักการออม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยม มุ่งสู่ความสำเร็จ โรงเรียนอนุบาลจอมพระจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการจัดการศึกษาที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงองค์ประกอบการเรียนรู้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นนักเรียนชาย สามร้อยสิบ คน และนักเรียนหญิง สามร้อยหกสิบห้า คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมวัยจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีครูและบุคลากรจำนวน สี่สิบสี่ คน นำทีมการบริหารงานโดย นายสุทธิศักดิ์ทองนวล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจอมพระ นายธวัชชัยเศรษฐนันท์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางกัญญารัตน์พรหมแตง หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ และนางสาวพิมพ์ณชยานาคกระแส หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล โรงเรียนอนุบาลจอมพระบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษาทางด้านปัจจัย กระบวนการ และผลผลิตรวม ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ของโรงเรียน มีการพัฒนาต่อเนื่อง สาม ปี มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ มากกว่าร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ ได้พัฒนาความสามารถในด้านการอ่านเขียนภาษาไทย การสื่อสาร และการคิดคำนวณ นักเรียนมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สามารถคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ มีความก้าวหน้าทางการเรียน มีความรู้ความสามารถรอบด้าน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม ตามที่สถานศึกษากำหนด เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นักเรียนมีการยอมรับเหตุผลและความคิดเห็นของผู้อื่น มีความสามารถในการทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงาน และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และภูมิปัญญาไทย นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน สามารถรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดี อีกทั้งโรงเรียนยังเป็นสถานที่ปลอดภัย มีนักเรียนสามารถเข้าใจวิธีป้องกันตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัย จากสารเสพติด อุบัติเหตุบนท้องถนน ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกชนิด ด้านที่ สอง การบริหารหลักสูตรและวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตร และออกแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุตามจุดมุ่งหมาย การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และความเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน มากำหนดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ชุมชน มีการกำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นการพัฒนารอบด้าน ที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียนให้ถึงขีดสุด เท่าที่นักเรียนคนหนึ่งจะพัฒนาได้ ตามโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่ม และหลักสูตรชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้แหล่งเรียนรู้และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติม ของหลักสูตรเทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่รายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส เพื่อสนองความต้องการของนักเรียนที่มีความสนใจในการเรียนรู้ที่แตกต่างและหลากหลาย โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เลือกศึกษาหาความรู้ตามความสนใจ เทียบเคียงมาตรฐานสากล และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมภาษาต่างประเทศที่สอง คือวิชาภาษาเขมรเพื่อการสื่อสาร มีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ท้าทาย สร้างสรรค์ น่าสนใจ อีกทั้งกิจกรรมรายบุคคลและกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนทุกคน ทุกกลุ่มเป้าหมาย ได้ปฏิบัติกิจกรรมอย่างมีความสุข มีผลงานเชิงสร้างสรรค์ แปลกใหม่ และมีการพัฒนาต่อยอด จัดหาและผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตร ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างได้ จัดการศึกษาโดยยึดแผนการพัฒนาสถานศึกษาเป็นสำคัญ มีความเป็นประชาธิปไตย เคารพความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และเป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง บุคลากรมีความพึงพอใจ โรงเรียนมีระบบพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีการพัฒนาระบบแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงาม โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม อาคารสถานที่ที่มีความสะอาด และมีระบบดูแลรักษาความปลอดภัย มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการที่ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกมีปริมาณเพียงพอ โรงเรียนดำเนินการจัดหาและผลิตเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการบริหารและการจัดการตามแผนงานโครงการกิจกรรม จัดให้มีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนการสอน มีการกำกับติดตามและประเมินผลการใช้ มีระบบการดูแลบำรุงรักษาและดำเนินการต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการจัดระบบประกันคุณภาพภายในที่ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียนโดยรวม ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐาน ครอบคลุมการใช้งาน จัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน นำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการบริหารและการจัดการงาน และพัฒนาการเรียนการสอน จนเกิดประโยชน์ คุ้มค่า มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษา โดยวิธีการที่หลากหลายผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ผู้เรียนและความเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ออกแบบ วัด และประเมินผล เพื่อการเรียนที่มีคุณภาพ ครูมีความรู้ความเข้าใจลึกซึ้งในวิชาที่สอน และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูบูรณาการการเรียนรู้ที่สอนกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เพิ่มขึ้น แต่ใช้เวลาน้อยลง ด้านที่ ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลจอมพระได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด ได้จัดทำโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ สอดคล้องกับเป้าหมายและจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมคิด วางแผน ลงมือปฏิบัติ และสนับสนุนทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานที่รับผิดชอบด้วยความเต็มใจ บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งผลการดำเนินงานเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนรอบด้าน ดังนั้นการดำเนินการพัฒนาจึงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคม โดยผลที่เกิดจากการปฏิบัติงานในโครงการที่สำคัญมีดังนี้จากการจัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมตามวิถีประชาธิปไตยส่งผลให้เด็กชายจิรายุชูแก้วสภานักเรียนได้รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนางตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล สภานักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการจัดโครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ดังนี้ ผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้าผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ดังนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชายงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นอกจากนั้นแล้วยังส่งผลให้คุณครูได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best of the Best Practice โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Share and Learn หนึ่งโรงเรียน หนึ่งผู้บริหาร หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบก อวอร์ด รางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านบริหารจัดการ ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งนางสาวพิมพ์ณชยา นาคกระแส คุณครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้รับเกียรติเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันกิจกรรมระบำมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้รูปแบบ เอส พี พี Model ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยมผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด รางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชาติ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการ ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ สิบ ระดับชาติ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ระดับชาติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสพฐ.